คือคุณทักษิณวันนี้ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเขาก็เท่ากับยกคะแนนไปให้พรรคก้าวไกลทั้งหมดลูกเขาเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เลือกตั้งคราวหน้าเหลือ5 ล้านลูกเขาก็เสียหายความเป็นชินวัตรก็เสียหายทักษิณกลับมาแล้วทำให้พรรคล่มเขาก็เสียหาย วันนี้ทักษิณเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อจะให้พรรคนี้อยู่ให้ได้เขาก็ต้องไปหาองค์ประกอบไปหาประชาชนไปสร้างบ้านหลังใหญ่เขารู้ว่าการจะสู้กับก้าวไกลเนี่ยมันจะต้องมีบ้านหลังใหญ่ เสียอะไรมั่ง อันที่ไม่ยุบเนี่ยผมบอกแล้วว่าจะได้อะไรมั่ง
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ถ้ายุบ คน15 ล้านคน ก็อาจจะมาเรียกร้อง ว่าเสียงเขาหายไป ถ้าเขามาเดินบนถนน ก็ต้องมีการยุติ เมื่อการยุติมันเป็นไปถึงที่สุดก็จะมีการทำลายล้างเข็นฆ่า สังคมโลกมองเข้ามา พรรคที่ชนะการเลือกตั้งแล้วถูกยุบ เข้ามาเรียกร้องความเป็นพรรคการเมืองใหม่ ถูกปราบ และใครจะเชื่อถือประเทศไทย
อืม
ว่าการปกครองนี้มันมีเสถียรมันมีสถานะที่ สามารถจับต้องได้ก็กลายเป็นเมืองที่จับต้องไม่ได้ทายอะไรไม่ถูก การลงทุนก็หาย ก็มันเห็นชัดๆอยู่แล้วว่าการยุบพรรคก้าวไกลนอกจากจะทำให้ศัตรูแข็งแรงขึ้นแล้วถ้าถือว่าเป็นศัตรูนะ ก็เท่ากับไปทำให้เขามีแข็งแรงขึ้น เมื่อก่อนยุบอนาคตใหม่ เขามีทดแทนนิดเดียว
70
มาคราวนี้เข้ามาที่หนึ่ง
151
ยุบคราวนี้เข้ามา250
<chuckles> ใช่ใช่
ถ้าคุณคิดเลขแค่นี้ไม่เป็น คุณก็ปกครองประเทศนี้ไม่ได้ละ
อืม ทีนี้พูดถึงเรื่องของคุณทักษิณบ้างค่ะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไปเยือนถิ่นที่เรียกว่าเป็นสายสีน้ำเงิน ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือว่าที่สุรินทร์ ภาพก็คือดูเหมือนไปงานบุญงานบรรพชาอุปสมบท ในวาระเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่10แต่ในมิติทางการเมืองคุณเผด็จวิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
คือคุณทักษิณวันนี้ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลย เขาก็เท่ากับยกคะแนนไปให้พรรคก้าวไกลทั้งหมด
อืม
ลูกเขาเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ เลือกตั้งคราวหน้าเหลือ5 ล้าน ลูกเขาก็เสียหาย ความเป็นชินวัตรก็เสียหาย ทักษิณกลับมาแล้วทำให้พรรคล่มเขาก็เสียหาย วันนี้ทักษิณเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อจะให้พรรคนี้อยู่ให้ได้
อืม อืม
เขาก็ต้องไปหาองค์ประกอบไปหาประชาชนไปสร้างบ้านหลังใหญ่เขารู้ว่า การจะสู้กับก้าวไกลเนี่ยมันจะต้องมีบ้านหลังใหญ่ต้องมีนายทุนมีเส้นสายในการเลือกตั้งใช้ระบบแบบที่ แบบภูมิใจไทยบวกกับเขาก็ต้องเอาแบบภูมิใจไทยบวกกับก้าวไกลมาเป็นมันเป็นงานใหม่ของเพื่อไทย
อ
เมื่อก่อนเพื่อืไทยไม่ได้คิดเรื่องบ้านหลังใหญ่เท่าไหร่
ม อืม
แต่หลังจากที่มีก้าวไกลมาเขาต้องมาคิดเขาต้องกลับไปสู่เรื่องเก่าเป็นเรื่องที่คุณทักษิณเคยปฏิเสธ
อืม
แต่วันนี้มันจำเป็นต้องไปละเขาก็เป็นลูกครึ่งระหว่างก้าวไกล
กับภูมิใจไทยอ่า
กับภูมิใจไทย เพื่อจะสร้างรูปแบบให้ได้ แต่เขาเป็นคนได้เปรียบที่สุดว่าหนึ่ง
อืม
ภูมิใจไทยกับก้าวไกลในโอกาสผสมกันเนี่ยยากที่สุด
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาเองได้เปรียบเพราะฉะนั้นวันนี้คุณทักษิณก็ไป ลดบทบาทของภูมิใจไทยอย่าให้แซงตัวเอง
อืม
แล้วก็รักษาสถานะไว้ให้ได้ไม่ให้ตัวเลขต่ำกว่าประชาชน10 ล้านคนให้อยู่กับเขา
อืม
เขาก็ล็อกตัวเลขว่าวันนี้สมมติว่าใน10 ล้านที่เขาเคยมีเนี่ยเขาเสียไป6 ล้านเขาต้องไปหา4 ล้านมาเติมให้ได้เพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณออกไปเดินเหินทุกวันนี้
อืม
ถ้าเราไม่โกหกตัวเองไม่ดัดจริต เราก็ต้องรู้ว่า เขานั่นคือตัวจริง ของการสร้างรัฐบาลชุดนี้อยู่
อืม อือฮึ
แล้วเขามีหน้าที่ที่จะต้องขวางก้าวไกลไม่ให้เป็นรัฐบาลภายในการเลือกตั้งครั้งหน้าให้ได้